ไอ้บัคจะไปอยู่ไหนอะ
ฮะไปอยู่บนข้างบน
แบบ
บนรูอ่ะมีรูอยู่ที่กระโดดข้ามเข้าไปในรู
ผีผีฟรี ผีฟรี บั๊กไงแล้ววะห้าวิเนี่ย
ไอเคไม่ติด ไอ้เหี้ยเคไม่ติดเลยวะเก
เออิ
นเนาะ
เกินโอ้จบแล้ว
จริงมันเคเอ้าเหี้ยลื่นอีก
เอ้าทำอะไร ลื่นอ่ะพื้นลื่นอ่ะ
เออมันเคไม่ติด
พื้นลื่น พื้นมันลื่นพื้นมันลื่น เฮ้ย
เฮ้ยกูนิ่งๆหน่อยๆกูตกอะไรวะเฮ้ย เหี้ยเกินไปเนี่ยดูดิเดี๋ยวจะหาว่าแกล้งเนี่ย เฮ้ยเด็กเคไม่ติดเลย เอออาที ขอร้องหน่อยไม่ใช่
ไอ้เหี้ยล่วง
เอา
อ๋อมันเป็นผีถือปืนมันฆ่าคนไม่ได้ มันอยู่ตรงในปราสาทตรงมุมข้างหลัง ในปราสาท
เดี๋ยวเขาไปข้ามก่อน ในภาษาแล้ว
แตก โอ้โหเกือบตาย
เฮ้ยผีเยอะจังวะ
อืมอย่าห้าวไอ้หนู
เออฉันรอด
บอมน้ำบักใต้ดินนะ
อ่ะไม่เอาอ่ะบ้านใต้ดินชอบเด้ง เอากูเป็นผีเฉย
<coughs> โอ้ย
โดนโดนโดนพิษแล้ว นั่นแหละ เด็กคนนี้มันล้า
เกือบโดนดึง โอ้โห ไอ้เหี้ยเหมือนรีบเลยไอ้สัตว์
บอกเลยด่านเนี่ย บ้านเกิดเย็ด
เนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ไม่ได้เกิดเดี๋ยวดู
เออ
<laughs> เนี่ยบ้านเกิด เอาดิเอาบ้านเกิดเหรอ
เฮ้ยเหี้ยชิบหายแล้ว เฮ้ย เหี้ยไอ้สัสเกินไป
โอ้โหไม่เป็นผีอะไรซ้อนกันสองตัวสามตัว
ไอ้เหี้ยเป็นผีเห็นปะ พี่ไอ้เหี้ยมันซ้อนตรงผมสองตัวเลยเหี้ย
เฮ้ยนี่ยังไม่ตายเหรอวะ last shot
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งไอ้สัตว์
last shot
กำลังจะกำลังจะขึ้นไอ้เหี้ยแม่งสองตัวซ้อนกันเลยผี ไอ้เหี้ยเหลือจะเชื่อไอ้สัตว์
ผมเป็นผีปะ ข้างบนระเบียงนายเหรอ ใครวะ
ไหนไม่ได้
ไม่ใช่เหรอ
ริวอยู่ข้างปราสาท เอ้ากูเลยทำให้กูตกเอง
แตก เฮ้ยเกือบขึ้นไปหามัน เฮ้ย ปืนแม่งแรง
เหี้ยในโป
ว่าละ
โปเอเจอะไรอ่ะ เมื่อวานยังตีขีดอยู่เลย โอ้
เวียนโดนลัด โดนบวชบวชได้เหรอ
หมดได้อยู่ เอ้าไอ้เชี่ยมึงมายืนติดกับกูเพื่อ ไอ้สัตว์เอ้ยว่าเคไม่ติดเลยมันเป็นเหี้ย
โอ้โหอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย
เราต้องบักแล้วอ่ะเราบักแล้วเราไปอยู่นี่ดีกว่ากระโดดออกมาที่มันอยู่ข้างบนเอาไหม
ว่าจะไปฝั่งโน้นแล้ว ไปไหนจะไปไหน
ไปบักไปบักแหละ
หน้าปราสาทเหรอ
เจอเจอกันที่บักอ่ะเออหน้าปราสาท
โอ้ยมันแสงทำไมวะ มายัง
พี่อยู่ไหนอ่ะอันนั้นมันข้างปราสาทพี่ชาย มาหลังปราสาทเนี่ย
ไปเลยไปเลยตามไป
ไปไปขึ้น
ไปไหนอะ
ไปตรงนี้เดี๋ยวโดนโหวตตรงนั้นอ่ะ กระโดดมานี่ พี่ขึ้นไปสูงๆก่อนแล้ว ไหลมาได้เลย
ดูแล้วไม่ไป
เอาไงบัคเดี๋ยวโดนนี่โหวตนะ เฮ้ยผมโดนพี่ชาย โอ้กูแตก
โอ้โหเฮียเด้ง โอ้โหแม่งเอ้ยเด้ง ตาย ไปหน้าปราสาทดีกว่ามาไปอยู่ในรูอ่ะอยู่ในหลืบอ่ะ ไปไปเปล่า ไปเปล่า
เอาเลยหนาไปกิน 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 เอาเลยหนาไปกิน
ริวมา ริวอยู่ไหนอ่ะ อ๋อเฮียติดติด ตายซะ ไม่ตายปะ ตาย
ไอ้ตัวนี้มันอยู่ไหนวะ
ตรงไหน โอ้โหแม่งยิงไม่ตาย
โอ้ยเหี้ยพาอะไรตี โอ้กูเป็นผีอีกแล้ว อ้าวมันโดดไปไหนวะ
โอ้ย เฮ้ย โอ้โหตก โอ้ยิงไม่ตายว่ะ โอ้โหแม่งลูกซองแม่งเบาจัด ยิงมันไม่ตาย
ลูกซองอะไรเอเหรอ
พวก ไม่ไม่ไม่ลูกซองอะลูกซองทองอะที่มันแจกอะ
อ๋อ
ยิงมันไม่ตาย
เล่น
เฮ้ยปืนที่อะไรแรงจัด โอ้ ไอ้เหี้ยโปรมาอีกแล้ว โอ้โหมันปืนไม่โคตรแรงเลย
เอาวะใครจะตายวะ
อ้าวแตก
สวย
ระเบิด
บักดีกว่าเว้ยเว้ยหายแบมหน่อยเว้ยเกมหลังนี่ เดี๋ยวจบตอนนี้ไปยิงคนดีกว่าไปไหม
โอเคโอเค
กูเล่นแต่กูไม่เป็นพี
ไฟไม่รอเลย
เอ้าไอ้เหี้ยลืมใส่ลูกปืนบอมน้ำโคตรเหี้ยเลย
เฮ้ย รอด้วยรอด้วย
เฮ้ยทำไมมันขึ้นไม่ค่อยติดวะ
มาแล้วไอ้เฮียผี มันขึ้นได้นะ โอ้
ยาวบอกเลยกินหรูประตูอยู่ยาว
เมื่อก่อนผีผู้หญิงมันโดดขึ้นได้นะ ขึ้นได้หมดเลยผีใหญ่ผีผู้หญิงขึ้นได้หมดเลยปีนเสาขึ้นไปเคยทำเคยทำปะ
ไม่เคยอ่ะ
คลิปนั้นอยู่ช่องเก่าแล้ว นี่ผีถือปืน